นี้ผม Top Essence Fire ครับจะมาสอนครับหาเงินครับจากการเล่นเกมนะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันนี้ครับที่ผมมาแนะนำนะครับ มันเป็นแอปจำลองการเล่นเกมคาสิโนออนไลน์นะครับ มันคล้ายๆเหมือนแอปนะครับ แต่ว่าแอปนี้นะครับมันจะ ถอนเงินไวกว่านะครับ แล้วก็เกมน่าเล่นกว่าครับประมาณนี้ผมสำหรับใครที่สนใจนะที่ผมจะทำคลิปนี้มาครับ ผมก็ได้ทำการถอนเงินไปนะครับ เห็นไหมนี่จะเป็นประวัติการถอนเงินทั้งหมดของผมเลยนะครับ เห็นไหมโอเค ก็ผู้นี้เขาจะแจกเครดิตมาด้วยครับ10บาทนะผม อันนี้หลาย ๆ ท่านบอกว่าเอ้10 บาทมันแจกมาทำไมวะ มันน้อยนิดเกินไปวะถ้าเพื่อนๆผู้ชมคิดว่าเครดิตไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ครับ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม อันดับแรกครับผมก็ฝากกดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ครับหรือลิงก์หรือวิธีการรับเครดิตนะครับ ผมได้ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับหรือรับเครดิตฟรีครับผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับผมใครที่สนใจหาเงินหรืออยากรับเครดิตฟรีหรือยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับ กดไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปผมได้เลยนะครับ กดไปแล้วครับจะเจอหน้าเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้ก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดทันทีนะครับ กดไปแล้วครับจะมีไฟล์การแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาครับให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์สักก่อนครับผม ดาวน์โหลดไฟล์ครับก็เสร็จปุ๊บติดตั้งได้เลยครับ ติดตั้งก็เปิดแอปเพื่อเข้าใช้งานได้ตามปกติครับผม โอเคครับสำหรับเพื่อนผู้ชมที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ครับเราจะต้องมีบัญชีหรือลงทะเบียนเพื่อรับเครดิตก่อนนะครับผมกดไปในส่วนของตรงคำว่าลงทะเบียนนะครับ คลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้ครับสังเกตหมายเลขโทรศัพท์ครับให้เพื่อนชมใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เรายังไม่ได้รับเครดิตไปนะครับโอเค สังเกตนะครับมันมีศูนย์อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ศูนย์ลงไปครับ ให้ใส่หมายเลขตามเบอร์หลังศูนย์ลงไปนะครับผมทีนี้ เรากดรับรหัสยืนยันนะครับ มันจะมีรหัสยืนยันมาครับเราก็มาใส่ช่องที่2นะครับ ส่วนตั้งชื่อเล่นครับ ให้เราตั้งชื่อเล่นในเกมในแอปนี้ครับเป็นภาษาอังกฤษไปนะครับ ใส่รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน ตรงนี้ครับให้เราตั้งรหัสผ่านในการเข้าล็อกอินแอปนี้นะครับ โอเค ส่วนชื่อจริงครับ แนะนำว่าให้ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริง ตรงกับสมุดบัญชีธนาคารที่เราจะทำการถอนเงินออกนะครับผม ให้เรากดยืนยันไปนะ ทีนี้มันจะเด้งมาหน้าเดิมครับ ให้ผู้ชมครับ เข้าสู่ระบบแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์กับรหัสผ่านที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ เข้ามาตัวแอปเราจะได้เครดิตตรงนี้ครับ10 บาท แอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 500 บาทครับผมบวก turn นะครับ เงื่อนไขการถอนเขาจะเราทำ turnover ด้วยครับ5เท่าของยอดถอนนะครับ turn ครับมียอดถอนตรงนี้ครบ 500 ครับ เป็น rate เริ่มต้นนะครับ แล้วก็สามารถกดถอนไปได้เลยนะครับ ถ้าเรามี turn ก็กดถอนไปแล้วก็รอเขาโอนเงินเข้ามาครับ ประมาณไม่เกิน 10-15 นาทีนะครับโอเคนะครับ ถ้าเรามียอดตรงนี้แต่เราไม่มี turn ยังไงก็ไม่สามารถได้เงินถอนไม่ได้เงินอยู่แล้วประมาณนี้ครับผม ส่วนช่องทางการเติมเงินนะครับ ตรงเพื่อนผู้ชมคิดว่าเครดิตที่เราได้มาครับ มันไม่พอเล่นอ่ะ มันต้องใช้เครดิตเยอะๆนะครับ ก็สามารถเติมเงินได้นะครับ เราจะเติมหรือไม่เติมก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นด้วยกับเพื่อนๆผู้ชม ผมเล่นผมก็เติมเหมือนกันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผู้ชมจะเติมหรือเปล่านะครับ ช่องทางการเติมเงินที่ง่ายสุดก็จะเป็น ผ่าน SMS นะครับผมมันจะเป็นการหักจ่ายเงินในมือถือของเรานะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆชมครับมีแอปพลิเคชันธนาคารอยู่แล้วครับ เราจะหักจ่ายในส่วนของแอปพลิเคชันธนาคารก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดของเติมเงิน VP หรือจะเป็นหมวดที่ 2 หรือจะเป็น Mango Scan ตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการโอนผ่านแอปพลิเคชันหรือสแกน QR Code นั่นเองประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวเกมที่ผมแนะนำนะครับ ตรงนี้นะครับก็ผมเล่นหลายเกมอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกนะ มันเป็นจังหวะมันด้วยนะครับ คือในส่วนตัวแอปนี้มันมีทั้งบาคาร่ากับสล็อตนะครับบาคาร่าแน่นอนครับ ถ้าเราอ่านเขาไพ่เป็นอ่ะเราก็สามารถทำเงินได้ แต่ถ้าใครแบบอยากเจอแจ็คพอตไว้ในส่วนของสล็อตครับผม อย่างล่าสุดเนี่ยผมก็เล่นเกมอลาดินนะครับผมอลาดินเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ถามว่าแตกง่ายไหมก็ขึ้นอยู่เราปรับ bet นะครับ มันก็ขึ้นจังหวะด้วย ถ้าเราเข้า free game ครับปรับ bet หนักๆก็แจ็คพอตประมาณนะครับผมก็ลองดูนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนผู้ชมครับมีเขาเรียกว่าสงสัยครับมีข้อสงสัยครับ ก็สามารถ add ไลน์มาถามผมได้ครับ หรือจะถามผมในเพจของผมก็ได้ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามที่เพจผมด้วยแล้วกันครับ ประมาณนี้ครับผม